หมูทอดจับกัง หมูเราการทอดแต่ละกระทะเนี่ยเราค่อนข้างจะใส่ใจมาก การชุบแป้งชุบกี่ครั้งไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปคือเราใส่ใจทุกกระทะมากๆเลย ช่วงพีคๆเลยเราจะทอด3เตาเลย หมูประมาณ 60-70 โลเลยนะ คือผมเปิดร้านประมาณ7โมงใช่ไหมลูกค้ามาต่อแถวบางที9โมงก็หมดแล้วอย่างเงี้ยครับ หมูทอดเราจะรสชาติกลางๆ แต่ว่าเราจะให้ทานคู่กับน้ำจิ้มของเรา ซึ่งน้ำจิ้มเราจะรสชาติกลมกล่อม พอทานกับน้ำจิ้มแล้วมันจะอร่อย จริงๆ ราคากับรสชาติมันก็ต้องไปด้วยกันเนาะ เราต่อให้ถูกขนาดไหน แต่ว่ารสชาติมันไม่อร่อยเขาก็ไม่กลับมาซ้ำอยู่ดีใช่ไหมลูกค้าตั้งแต่เปิดร้านวันแรกก็ยังมาทานอยู่นะครับ ยังมาทานกันอยู่ ตั้งแต่เขายังเรียนไม่จบยันเขาทำงานแล้วเขาก็ยังมาอยู่ สวัสดีครับ ผมชื่อเอนะครับ เป็นเจ้าของร้านหมูทอดจับกังครับ ก็เป็นพนักงานบริษัทเนี่ยนะครับ แล้วก็พอดีโดนให้ออกจากงานเมื่อประมาณเกือบ7 ปีแล้ว ตอนทำงานผมเคยขายเป็นอาชีพเสริมหลังเลิกงานอยู่แล้ว ก็มีอุปกรณ์อะไรก็เลยเริ่มต้นได้ง่ายกว่า เพราะว่ามีของที่เคยขายอยู่แล้ว แล้วก็มีสูตรที่เคยทำอยู่แล้ว ก็เลยมาปรับปรุงนิดหน่อย เพิ่มของอีกนิดหน่อย สูตรล่ะครับ ก็มีเพื่อนแม่ครับเขาขายหมูทอดอยู่ เราก็เคยไปกินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อย เราก็ไปยืนดูเขาทำแล้วก็เอามาปรับปรุงเป็นของเราว่าเขาใส่อะไรบ้างทำยังไงขั้นตอนการหมักเราก็จำมา แล้วก็มาปรับปรุงอยู่เป็นปีครับกว่าจะได้ขาย วันแรกที่ขายเราขายกับเพื่อนก่อน ก็ได้ออเยอร์ก็ขายหมดตั้งแต่วันแรกนะขายหมดทุกวันไม่พอด้วยช่วงแรกๆอาทิตย์แรกใช้แค่ 2 อย่างประมาณ 10 โลครับเริ่มเข้าอาทิตย์ที่ 2 เราก็ยังขาย 10 โลอยู่นะแต่จริงๆขายดีแล้วแต่คือเราอยากให้มันขายได้แบบนี้เรื่อยๆไม่อยากเพิ่มถ้าเหลือคือขาดทุนแล้วเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยให้ลูกค้าติดก่อนแล้วค่อยเพิ่มประมาณเดือนนึงลูกค้ามาต่อแถวบางที9 โมงก็หมดแล้วอย่างเงี้ยครับ ใช้3ชั้นกับสันนอกครับ จะมีแค่2ส่วน 3 ชั้นก็คือหมูที่ติดมันหน่อย ส่วนสันนอกจะเป็นหมูที่ไม่ติดมันเลย ใช่ครับ3ชั้นจะขายดีกว่าสันนอกครับ เพราะว่ามันติดมันอย่างเงี้ย แล้วมันมีความนุ่มกว่า พอโดนมันไปมันก็จะนุ่มๆหน่อย ส่วนมากคนจะสั่งราดข้าว แล้วก็จะมีพวก3ชั้นบวกตับ 3 ชั้นบวกกะเพราอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ไข่ต้มไข่ยางมะตูมของเราก็ขายดี เพราะว่ามันจะเป็นยางมะตูมทุกลูกเลย เยิ้มๆหน่อย เริ่มต้นเลยคือราดข้าวอย่างเดียว37 บาทครับ ถ้า2อย่าง หมูกระตับหมูกะเพราก็45ครับ หมูผสมกันก็45ก็จริงๆหมูเราการทอดแต่ละกระทะเนี่ยเราค่อนข้างจะใส่ใจมาก จับเวลาทุกกระทะ การชุบแป้ง ชุบกี่ครั้งไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไป คือเราใส่ใจทุกกระทะมากๆเลย หนัง3ชั้นอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากมันแข็งเราตัดทิ้งทุกครั้งเลยทุกชิ้น แล้วก็อันไหนที่ขอบไหม้เราก็ตัดทิ้งหมดวันนึงหมูเสียเป็น 2-3 โลครับที่เราตัดทิ้งนะเราก็จะให้ลูกค้ากินแบบสวยๆขาวๆ หลักคือเราอยากเปิดข้าวเป็นข้าวหมูทอด ไม่ใช่แบบหมูทอดกับข้าวเหนียวเนี่ยเป็นข้าวสวยราดข้าว คือหมูทอดเราจะรสชาติกลางๆ ไม่เค็มมาก ไม่หวานมาก ไม่จืดเกินไป แต่ว่าเราจะให้ทานคู่กับน้ำจิ้มของเรา ซึ่งน้ำจิ้มเราจะรสชาติกลมกล่อมมี3รสเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดครบรสพอทานกับน้ำจิ้มแล้วมันจะอร่อยครับ ฝากร้านหมูทอดจับกังด้วยนะครับ ตั้งอยู่บริเวณปากซอยนะครับอ่อนนุช31/1นะครับริมถนนใหญ่เลย เราจะเปิดประมาณ7โมงครับปิดประมาณบ่ายโมง หรือว่าอาจจะหมดก่อนแล้วแต่วันครับ หยุดทุกวันอาทิตย์ครับผม เบอร์โทรจะเป็น 0869622651 นะครับ